ถึงเวลานะครับมาพูดคุยสรุปฟอร์มของน้องๆนักเตะ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยนะครับที่เดินทางไปเกาหลีแล้วเจอเจ้าภาพคือเราไปอุ่นเครื่องครับในรายการที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีสี่ทีมนะครับมีเกาหลีเจ้าภาพมีไทยแล้วก็มีอินโดนีเซียซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาติในอาเซียนแล้วก็มีอาร์เจนตินาทีมจากอเมริกาใต้ซึ่งมันสำคัญตรงที่ว่าเราจะเตรียมทีมก่อนที่จะมาเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดบุรีรัมย์ทีมชาติชุดนี้ถูกตั้งคำถามมากมายนะครับทั้งมีทั้งคนทั้งที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาการจัดการทีมชาติไปให้สโมสรดูแลผมก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือการที่สมาคมชุดก่อนในยุคท่านสมยศเนี่ยทำ เอ็ม โอ ยู กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอ็ม โอ ยู ก็คือข้อตกลงร่วมกันนะครับว่าจะเอาทีมชาติชุดนี้ไปให้บุรีรัมย์ดูซึ่งแนวทางเนี่ยบุรีรัมย์เขาจัดการหมดแบบเบ็ดเสร็จในสไตล์ของเขาที่เขาทำในสโมสรหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยรับผิดชอบดูแลแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับถ้าผลงานมันดีเราจะไม่พูดกันแต่พอผลงานไม่ดีมันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมถึงมีแต่นักเตะของสโมสรบุรีรัมย์ซึ่งชุดนี้ก็มีนักเตะสิบเจ็ดคนจากที่เรียกตัวไปทั้งหมดเป็นเด็กของบุรีรัมย์โอเคแหละผลงานที่ผ่านมาถ้ามันดีเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันก็อาจจะไปเชิดชูว่าอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์เนี่ยสร้างเด็กมาจนทำให้ทีมชาติแข็งแกร่งแต่ผลงานไม่ดีปุ๊บอ่ะแน่นอนแหละก็ไปลงว่าเฮ้ยทำของบุรีรัมย์อย่างเดียวในสไตล์แบบนี้สโมสรได้ประโยชน์แต่ทีมชาติได้ประโยชน์อะไรผมอยากจะพูดแบบนี้นะครับว่าถึงณวันนี้ผลงานเกมล่าสุดกับเกาหลีมันก็ยังไม่ดีครับก็แพ้ไปนะครับหนึ่งประตูต่อสี่แต่ว่า สิ่งที่เราต้องคุยกันก็คือว่าเราจะทำยังไงนะครับให้มันเกิดจุดกึ่งกลางเพื่อเอาตัวรอดในการไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแล้วต้องคุยกันครับขอให้ไปให้ได้ก่อนแล้วต้องคุยกันว่าจะเอายังไงกับการที่เราจะต้องหาผู้เล่นที่ดีที่สุดกับคำว่าทีมชาติไทยผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยไม่น่าเป็นประเด็นตรงนี้นะครับถ้าสมาคมได้เข้าไปชาร์จเข้าไปคุยแต่เหมือนตอนนี้มันมีระยะเหมือนกับว่าไม่กล้าซะมากกว่าซึ่งก็ทำให้บุรีรัมย์เองเนี่ยก็อาจจะต้องรับผิดชอบกับงานตรงนี้ไปเต็มๆและผมเชื่อว่าเขาเองก็ไม่ใช่ว่าสบายใจนะครับก็กดดันด้วยซ้ำกับผลงานในช่วงที่ผ่านมาอย่างโค้ชเอเมอร์สันเปร่าในรายการล่าสุดที่เจอเกาหลีเนี่ยผมก็มีโอกาสนะครับได้ติดตามดูไฮไลท์บ้างนะครับเพราะว่าการถ่ายทอดเนี่ยที่ช่องเกาหลีเนี่ยเราพยายามหาดูแล้วแต่มันก็ยากแต่ก็มีโอกาสสอบถามข้อมูลจากคนที่ไปดูนะครับในสนามซึ่งเป็นคนไทยแหละติดตามดูฟอร์มเขาก็บอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยระบบการเล่นมันยังคงเหมือนเดิมซึ่งสไตล์มันไม่ได้เปลี่ยนจากชิงแชมป์อาเซียนเราก็เลยยังเห็นนะครับว่าทุกๆอย่างที่ยังเป็นปัญหาเนี่ยอาจจะยังถูกหมักหมมอยู่ในเรื่องของวิธีการเล่นแต่ว่าเรื่องของการจัดการทีมเนี่ยด้วยความเป็นมืออาชีพของสโมสรเนี่ยผมว่าเขาก็พยายามยกระดับอย่างรายการเนี้ยเขาก็ออกงบประมาณเองเพื่อให้เด็กไปหาประสบการณ์แต่มันสำคัญที่สุดเลยก็คือผลลัพธ์การแข่งขันเนี่ยมันต้องเห็นทิศทางในการพัฒนา ฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องชนะแล้วกลับมาฟอร์มสวยหรูนะครับแต่มันต้องเห็นว่าปัญหาจากรายการก่อนมันถูกแก้ไขในรายการนี้ซึ่งผ่านเกมแรกกับเกาหลีมันยังเพราะว่าคุณภาพเกาหลีดีกว่าและถ้าเกิดว่าตามตรงเนี่ยนะครับจากผลงานเราเจออินโดคุณภาพเราก็เป็นรองในช่วงเวลาณขนาดนี้ก็คงต้องเอาประสบการณ์กลับมาถามว่าประสบการณ์ถ้าเป็นแฟนบอลหลายๆคนบอกไม่พอใจเพราะว่าเฮ้ยแพ้ก็บอกไปเอาประสบการณ์อีกแล้วแต่มันทำยังไงได้ครับในเมื่อณตอนนี้เรายังไม่เห็นทิศทางที่มันดีขึ้นการแพ้อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างสำหรับการแข่งขันก่อนที่ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกจะเกิดขึ้นเดี๋ยวพักหนึ่งวันเจออินโดนีเซียก็เพิ่งจะเอาชนะอาร์เจนตินามา สองหนึ่ง ด้วยนะครับซึ่งโค้ชของอาร์เจนเขาก็บอกว่าเฮ้ยการตัดสินไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราดูถึงรูปเกมที่มีการถ่ายทอดของอินโดเนี่ยเขาถ่ายทอดนะครับกลับไปที่บ้านเขาผมว่าฟอร์มของอินโดก็จับต้องได้ในเรื่องของสไตล์การเล่นคือคอนเซ็ปต์ฟุตบอลเขาเนี่ยคือมันล้อชุดใหญ่เลยระบบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบเล่นเหมือนกันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหลังสามหลังสี่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการอ่ะเราเห็นชัดเจนโจมตีด้านข้างนะครับเสียบอลพุ่งเข้าหาเร็วอะไรแบบนี้ซึ่งเรายังไม่ได้เห็นจาก ยู ยี่สิบ คือสไตล์มันยังครึ่งๆกลางๆคือทุกวิธีการเนี่ยทำได้หมดครองบอลก็ได้เล่นเกมรับก็ได้นะครับขึ้นไปกดดันแดนบนก็ได้แต่มันไม่มีความชัดเจนว่าจะเล่นในจังหวะแบบนี้ต่อเนื่องในช่วงเวลาณขนาดไหนซึ่งเกมกับเกาหลีเนี่ย เราได้ครองบอลแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ที่เราครองบอลมันก็เกิดจากการที่เกาหลีนำเราสองลูกแล้วเขาก็ครองบอลนะครับสักพักหนึ่งเขาเปลี่ยนให้เรามาครองบอลแล้วเขาเปลี่ยนตัวพอเขาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนสไตล์การเล่นมาเล่นโต้กลับเราก็ไปไม่เป็นอันนี้คือสิ่งที่ต้องไปปรับกันอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับที่พูดไปเนี่ยผมว่าแฟนบอลหลายคนก็คงจะเห็นคล้ายๆกับผมคือเราเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยเราคงไม่ได้อยากวิพากษ์วิจารณ์นะครับแบบที่ไม่สร้างสรรค์เพราะการที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีต้องเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะการกลับไปที่การดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกว่านี้เราเพียงแค่มองผลงานตอน ยู สิบเจ็ด ว่ามันดีเราเลยคิดว่าเฮ้ยสมาคมจัดการดูแลได้ดีแต่นั่นก็คือสองอาทิตย์ของการเตรียมงานเหมือนกันดังนั้นการเตรียมงานที่ยาวของ ยู สิบเจ็ด ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบว่ามันจะดีกว่านี้แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็เป็นระบบ World Standard ที่เขาทำกันว่าเราต้องทำทีมฝึกซ้อมในกรอบเวลาเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปในระดับที่ใหญ่ขึ้นดังนั้นตอนนี้ ช่วงเวลาในการทำงานเนี่ยมันได้แล้วแต่ว่าระบบการจัดการข้างในเรื่องของโค้ชเนี่ยผมว่าก็ยังเป็นประเด็นคำถามอยู่เหมือนกันเกมกับอินโดจะเป็นคำตอบนะครับเพราะว่าในรายการนี้เราเจอกับอินโดซึ่งเราเคยเจอมาในชิงแชมป์อาเซียนเราแพ้นะครับแต่เราแพ้ก็ถือว่ามีช่วงเวลาที่ดีแต่เพียงแค่ว่ารูปเกมโดยรวมเนี่ยจังหวะการจบสกอร์ของชุดเนี้ยพื้นที่สุดท้ายไม่เคยมีความเด็ดขาดเลยก็ต้องไปหาคำตอบกันนะครับว่าตัวที่หายไป ถ้ายังไม่ได้เอาจากสโมสรอื่นมาบุรีรัมย์จะทำยังไงกับเด็กที่มีอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือมันยากมากๆที่จะเอาเด็กจากสโมสรอื่นมาเก็บตัวในนามทีมชาติในแบบของบุรีรัมย์ที่เขาให้อยู่ที่บุรีรัมย์ยาวๆเลยดังนั้นเด็กที่จะเล่นกับทางสโมสรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมาเสริมเติมในช่วงท้ายๆซึ่งเขาก็จะมีพันธมิตรอยู่เพียงแค่ไม่กี่สโมสรเช่น มีหนองบัวมีราชบุรีหรือว่าบางคนที่มาจากอาสัมนะครับซึ่งเราก็เห็นกันเพียงแค่ สามสี่ ตำแหน่งถามว่าทีมอื่นมาได้ไหมผมไม่แน่ใจว่ากระบวนการมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ส่งกันมาเพราะว่านี่มันคือคำว่าทีมชาติใครจะเป็นตัวการในการเจรจาก็ต้องเป็นตัวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จะหาทางออกนี้ร่วมกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่รับหน้าที่ในการจัดการดูแลทีมชาติชุดนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะครับเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆสเต็ปในการแก้ไขปัญหามันก็คงมีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนอยู่ที่ว่าใครจะเริ่มก่อนในการที่จะทักไปแล้วบอกว่าทีมชาติชุดนี้กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐSport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ